สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับวันนี้
เออ
มาดูทีมงานป๋าเหลาครับ ทีมงานป๋าเหลา
ตายบ่
หลังจากเลิกงานครับนี่
ได้เสียงดีบ่
ได้อะไรมากินครับนี่
กินดีคือเขากันกับหนังงัว
ควนกรุบเลย โอ้ ป๋าเราหยอกเด็กหน่อยแล้วครับมัน
โอ้ยเยอะมอง
โอ้ตายแล
เออ้
ว
กินเข้ากัน
โอ้
เดี๋ยวกูลุกกัน
สุดจัดครับทีมงานเราเนี่ย
เออ กลัวแม่ท้องตอนกู
ยกไปหีบนี่แล้วมันโอ้ ตายแล้ว หลังเลิกงานครับ
ทำไมกูย่างหรอไม่ได้ จี้ไว้
เฮฮาครับวันนี้
แม่งต้นเปิดว่ะ เฮ้ยอย่าดูดกูไปไหนล่ะ โอ้ต้องห่วงแต่ว่าผู้กูนี่
ฮะบอ
มันกินเหมือนกันมันเดี๋ยวมัน
ข้าหัวข้าหัว
ยืมก่อน
เอาหมูลิ้นเราให้ลูกพี่กูไหม
มึงลุกแข็ง
นี่อยู่กล่องนี่หรอ
เฮ้ยลูกน้อง ยังมาลิ้นในทีมเจ้าของมาฮะนี่
ที่เราก็มือเลย
โอ้
ที่ให้ยัง
เด็กสิ่งรถเนาะ
ลูก เจ้าพยายามเบ็ดน้ำมันเบิดอยู่พุ่นไว้อยู่คล้องไงแม่งว่ะ
ไม่กินเลย
หลังจากเลิกงานแล้วก็จะ หาอะไรมากินกันครับวันนี้ ทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ
มันยันมาก ไม่เห็นน้ำมันไง ในแกลลอนสีชมพูเลยตื่นบ่ได้หยอดเลยนี่
มากึบกึบกึบหยาดพร้อม สับเปลือครับเป็นคนคุมเตาครับ สับเปลื
ไม่เขา
อย่างยัง
หนังกล้วย
เอาเท่าไหร่ครับมื้อนี้
ย่างหนังโอ้ มือเผาครับนี่ มือเผาครับร่มควนเลย โก้ขนาดครับ มาดูป๋าเหลาครับวันนี้ทำอะไรบ้างครับนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยลืมหมดเลยครับ ไม่เหลือซากเลยครับนี่ ตายแล้วจะได้เกี่ยวไหมนี่ บอกว่า แกบอกว่ารถไม่ได้ซ่อมครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้นี่ ไม่มีตรงไหนที่จะไม่ได้ซ่อมครับ <laughs> ซ่อมทุกที่ครับ โอ้ ตายเลย ลืมหมดเลยครับนี่ ปั๊มเปิมนี่นี่ครับกองอยู่ด้านล่างครับปั๊ม ต้องโม่ใหม่หมดครับดู น่าจะ เกี่ยวปีหน้าแล้วมั้งครับนี่ดูไปนี่ น่าจะเกี่ยวปีหน้าเลยพี่น้อง ปีนี้ไม่ได้เกี่ยวดูไป ไม่ทันครับไม่ทัน โอ้ รถไม่ได้เช็คเลยครับปีนี้โอ้ยมัวแต่นี่ครับ ยุ่งกับพ่อรูปหล่อครับนี่พ่อรูปหล่อศรีสะเกษของเราครับ ไม่เสร็จสักทีครับ มันไม่อยากกลับบ้านพี่น้อง ไม่ไหวเลย นี่ก็จะเป็นรถขุนแผนครับขุนแผนสารคามเนาะพี่น้องเนาะ ยามเย็นครับวันนี้ ไม่มีอะไรทำครับ
อยู่ในหันก็มีเลข
หลังเลิกงานนะครับเนาะ
ชมพู่มากไปมีอันนึง เป็นบ่อบาลาเห็นกองล่างสีชมพู
มาดูสับปะเลอครับ
เอาจานมาใส่ก่อนนั่น
บอยดมซื้อเนี่ยมาอย่างนี่อันเดียวมาแล้ว นั่นนี่
ในกระลัง
บ่แม่น
เอาอันใส่แบนน้ำปลาเตี๋ยวไปเบิดบ่
โอ้ก็บ่หลับว่ะ
เนี่ยบอลนี่ล่ะ
ควรคุบเลยพี่น้อง อ้าวทางนี้ทุบอีหยังเนาะทางนี้ ฮะ ใส่มาน้ำเนียมกันนะ ฮะเอา
รู้เลยอย่าบอกใครนะ
เนี่ย
บ่อยากกินแต่กบเลยมันบ่เบา
ได้หน่อยกินหลายๆมันเขียวบ่ดี
ว่าต่อดมแล้วเหรอวะ
โอ้โหโต้หาว่า
อยู่ไสวุ้น ทั้งหมดดิ
เฮ้ย
เขาทาอยู่
ตัวนี้เอาทานี่นู่น
เขาทา
เดี๋ยวจะผมใจนะเอาตัวนี้ตัวนี้เป็นจุด
เอาเลยเดี๋ยวไปที่หลัง
เล่ พูดอยู่บ้านเฮาหุ่นแหน่
อีหยัง ไปหาอีหยัง
เฮ้ยกูสิบ้าตายน้ำหลานกูเบิดมือเลย
มันไปหาหยัง
ไม่ได้กิน
ไอ้นี่มองเฮากิน
เนี่ยว่าบอกไปเอาเหล็กฉากเนี่ยตั้งอยู่ดีให้เอาเหล็กฉากเด้อว่าแม่นฉากวัดอันนี้
ฉากแบบเล็ก
เอ้ยไปกลับมาได้ฉากกันมาอู้ตาย
เล็กฉาก
เล็กอยาก ทิ้งช่างเราก็
น้ำงัวมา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 ซองพอดีเลย
กำลังไปได้ทุบอยู่
เดี๋ยวปูกูเมื่อเย็นกูไม่ใจเลย โอ้ยแก้ว
ให้เราขายต่ออยู่
นั่นจัดจัดเอ้า จัดแจก
อาจจะมืดหน่อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน
เห็นบ่
แดดร่มลมตกแล้วครับ ไม่ได้มีเวลา รีวิวให้พี่น้องดูเลยครับ
มีเวลารีวิวให้พี่น้องดูเลย
มัวแต่ อยากจะน้ำตะแกรงครับพี่น้อง เบิดมือเลย <laughs> เดี๋ยวไปตีกันมาสามคน <laughs> หนีบมือกันฟ้อง
มือกูจะแตกมันกูอยากเห็นนะ
นี่ครับแผนกทุบครับนี่
พร้อมแล้ว
เก้าตู้ตู้
ไปลุกแล้วนี่
คม
วางไว้วางไว้เดี๋ยวแจ้งให้
วิชาติเลยวิชาติ
ชัน ปูดำปูดำตู้ซิ่งครับนี่ครับพลขับของเรา วันนี้ปีนี้จะเอากี่ไร่ครับ
ท่านกิน
500 500
500ไร่ละ500คือ500ไร่ บอกมันถือเนี่ย เออ
ประมาณ5,000 ไร่ว่าไปเลย
แก้วเลย
ฮะ ตอนใหญ่เลย
เอาจับไปเลยมึงเกี่ยวเด้อกูได้อีกตอนนึงกูไปก่อน
อ่ะยาสูบปลาเราเบิ้ลนะครับนี่ให้ FC มันส่งมาให้นะ
หมดแล้ว
FC ผู้ใดเด้อครับเด้อสิส่งกันยาสูบมาให้ป๋าเด้อครับเด้อส่งมา
อยากได้แต่หนังหนังต้องหนังมากิน
ทีมงานนี่มักหนังครับหนังงัวครับนี่ยามแรง
เอาหนังเอาทวัดมาให้
แนวดีๆบ่กินครับกินหนังงัวครับ
ไปส่งแต่ป่าไหน
ไปเร็วนะปู เอาเนี่ย
เดี๋ยวกินนะครับ
ทีมช่างของเรานะครับ
เอา
มีแต่ช่างครับทีมงานกี่คนมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คนนะครับ ทีมงานวันนี้11คนเนาะพี่น้องเนาะทำรถเกี่ยวครับ11คนครับ
มา
กินไรบ่ได้
เอาปู
กินก๋วยเตี๋ยวไง
ปูมันคือหยาบแท้จาน
พอดี
แม่นเหรอ
พอดีอันนี้พอดี
แม่นเหรอ เอากัดไปเลย
นี่พอดี กอดปูหน่อยพูดกอดใหญ่
ว่าท่านกัดโอ้ยบ่บาปโว้ย อุ่นไหมกันเนาะ
เปลี่ยนขวด
ยำบ่ขาดครับพี่น้อง เออปูนี่ตรงบางมาโอ้ บ่ท่านสุกอยู่เก้อ
จงนี่ปูมือไงเด้อ
แล้ว
นี่ปูมือไง
เอาอุ่นไปเอาหนังลวกมานะจะบ่ได้
ปลาเรานี่กำสองมือเลยครับย่านบ่ท่านหมูครับพี่น้อง
ยัง
โอ้
นี่ว่ากิ่งอยู่ด้วย
อีน้ำบ่ทันเว้ย
กล่องคือบริษัทป่ะ
เนี่ยเออ
ต้องแก้วเข้ม
กินเลยอ่ะ
เอา
แล้วเอ้ย
ฮะ เออสีแค่ไหนเว้ย
ตั้งตะแก๊สอุ่นข้อเดียวตัว
หยัง
หนังงัว
ผู้ใดเอามามิด
หนังกล้วย
หนังกล้วยโอ้กล้วยมื้อนั้นน่ะ
มาตอนน้อยๆเมื่อกี้เนาะ
แต่มันถูกบ่ถูกบ่ให้เอื้อนเอาจากเตาแล้วบัดนี้ บัดที่แรกว่าดับบัดนี้
หาเชื่อกัน หาเชื่อ
เอาอยากทุบล่ำอย่างเดียวครับ
ทีมอย่างเดียวเลยเนี่ย
กึบเป็นน้ำครับ
นั่งเกียบดีดี อ้วน
ทีมงานผมกินง่ายอยู่ง่ายครับมีอะไรก็กินอันนั้นครับ กินเนื้อกินก้อยหลายเลยครับพี่น้องกินหนังเนี่ยมันนี่
กล้วยไก่ไก่โอ้ยดัดดี
มันหวยด้วยไหน
อิหยัง
จะได้จ่อยบ่
แค่นี้ว่าถือปลาดุกตอดอยู่ โอ้ย ลูกกระบาลนี่
เอ อลูกตอดเราก็
ผู้ใด
นี่
บ่มีกินหรอก
กางเต็นท์ให้หมานอนไหม
อืม
เราได้ก็ตามเก้า
ปวดนี่ปวดบัดนี้ฝนให้จะตกเบิดขึ้นเนาะมื้อนั้นเนาะ
ใส่เวทนะ
เออกลางเต็นท์ว่าสินอนแล้ว นอนบ่ได้ทิ่มเต็นท์มากลับมาเบิ่งหมานอน เอ๊ะ
อย่าว่ากลางเต็นท์เนี่ยหมานอนนะเว้ย
หาเอ้ยว่ะ
ไปน้ำ
เอามือไล่มือ
ไหล ขึ้น
เอา
ต่อไปมันสิบ่ได้จังซั่นเขากางเต็นท์ให้ซ้ำ
มันเนี่ยแม่นกว่าเนี่ย
ซ้ำมาบิดนะเว้ย อีดีบ่มีคนมาเฝ้ารถให้กูเห็นเลยว่า
เอาไปเติมลมให้มันอ่อน
เอาเดี๋ยว สำหรับพี่นี้ก็
อ่อนตลาดหน่อยเนี่ย
ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวรอชมคลิปพรุ่งนี้เช้าเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปสับปะเลอแรงก็ได้
อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ย
ลงไปแล้วครับติดเลี้ยงอยู่แล้วคลิป
บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่เติม
ขนาดอ่อนเนี่ย
แม่เกี่ยว